สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Armored Legends วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในอาวุธที่ขึ้นชื่อที่สุดในประวัติศาสตร์การทหาร อาวุธที่สร้างความหวาดกลัวให้แก่ศัตรูในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังยิงมหาศาล นั่นก็คือ BM13 Katyusha Katyusha หรือจรวดหลายลำกล้องจากโซเวียต หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ Katyusha มาบ้าง แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรและทำไมมันถึงมีความสำคัญขนาดนั้น BM13 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องยิงจรวดแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงแนวคิดขององค์การรบในสนามรบยุคใหม่ จากที่เมื่อก่อนการยิงปืนใหญ่ต้องใช้เวลา ต้องคำนวณมุมยิงและการบรรจุอย่างซับซ้อน BM13 กลับสามารถยิงจรวดเป็นฝูงจำนวนมากมากในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีและสร้างความเสียหายระดับมหาศาล BM13 เริ่มพัฒนาขึ้นโดยสหภาพโซเวียตในช่วงปลายทศวรรษ 1930 โดยมีเป้าหมายคือการสร้างระบบยิงจรวดที่เคลื่อนที่ได้ สามารถเข้าโจมตีและถอยออกมาได้อย่างรวดเร็ว ชื่อ Katyusha Katyusha เป็นชื่อเล่นที่ทหารโซเวียตเรียกกันเอง มาจากชื่อเพลงรักยอดนิยมในยุคนั้น ส่วนในฝั่งเยอรมันก็ขนานนามให้มันว่า ออร์แกนของสตาลิน เพราะเสียงการยิงจรวดที่ดังและน่ากลัวเหมือนเสียงออร์แกน BM13 ถูกติดตั้งบนรถบรรทุกหลายรุ่นโดยเฉพาะรถบรรทุก ZIS-6 ของโซเวียตซึ่งทำให้มันสามารถเคลื่อนที่เข้าหาแนวรบได้อย่างรวดเร็ว เมื่อถึงตำแหน่งก็หยุดรถตั้งฐานยิงและสามารถปล่อยจรวดได้พร้อมกันหลายสิบลูกภายในเวลาไม่ถึง1 นาที หลังจากยิงเสร็จรถก็สามารถเคลื่อนย้ายทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีสวนกลับจากศัตรู สิ่งที่ทำให้ BM13 น่ากลัวไม่ใช่ความแม่นยำเพราะมันไม่แม่นยำเท่าปืนใหญ่แต่คือปริมาณการยิงและพลังทำลายล้างจรวดที่ถูกปล่อยออกมาเป็นชุดจะปกคลุมพื้นที่กว้างเหมือนพายุเพลิง พื้นที่ที่ถูกโจมตีจะเต็มไปด้วยเสียงระเบิด แรงสั่นสะเทือนและเศษซากที่ทำให้ทหารศัตรูขวัญเสียอย่างรุนแรง บางครั้ง BM13 ถูกใช้เป็นอาวุธในการเปิดฉากโจมตี เพื่อทำลายแนวป้องกันของฝ่ายตรงข้าม ก่อนที่ทหารราบและรถถังจะบุกตามเข้าไป หนึ่งในครั้งแรกที่ BM13 ถูกนำมาใช้จริงคือการสู้รบกับกองทัพนาซีเยอรมันในปี 1941 ในยุทธการที่สโมเลนสก์ทหารเยอรมันที่เจอกับการยิงถล่มจาก Katyusha ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเหมือนกับนรกบนดิน เพราะภายในไม่กี่วินาทีแนวรบของพวกเขาก็ถูกกวาดล้างไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโซเวียตได้ผลิต BM13 จำนวนมากและแจกจ่ายไปยังหลายแนวรบ เพื่อใช้ในการป้องกันเมืองสำคัญอย่างมอสโก เลนินกราด และสตาลินกราดรวมถึงใช้ในปฏิบัติการโจมตีขนาดใหญ่ เช่นการบุกเบอร์ลินในช่วงท้ายสงคราม BM13 จึงไม่ใช่แค่อาวุธแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะของโซเวียตเหนือกองทัพนาซี จรวด BM13 แต่ละลูกมีขนาดประมาณ 132 มิลลิเมตร มีระยะยิงราว 5-9 กิโลเมตร สามารถติดหัวรบแรงระเบิดแรงสูงได้ น้ำหนักต่อหนึ่งลูกประมาณ 40 กิโลกรัม ระบบยิงสามารถติดตั้งได้ทั้งบนรถบรรทุก รถไฟ หรือแม้กระทั่งแท่นยิงเคลื่อนที่ง่ายๆที่ทำขึ้นมาเฉพาะกิจจุดเด่นก็คือความยืดหยุ่นในการใช้งาน ทำให้โซเวียตสามารถกระจายการโจมตีได้ทั่วแนวรบ ไม่เพียงแต่ในสงครามโลกครั้งที่สองเท่านั้น หลังสงคราม BM13 และตระกูล Katyusha ยังถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรของโซเวียต เช่นจีนเกาหลีเหนือเวียดนาม และหลายประเทศในตะวันออกกลาง ซึ่งถูกนำไปใช้ในสงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม และสงครามตะวันออกกลางอีกหลายครั้ง แม้เทคโนโลยีจะพัฒนาไปแต่ BM13 ก็ยังคงมีบทบาทเพราะความง่ายในการใช้งานและประสิทธิภาพการทำลายล้าง BM13 ยังถือเป็นต้นแบบของระบบยิงจรวดหลายลำกล้องสมัยใหม่ MLRS Multiple Launch Rocket System ที่หลายประเทศทั่วโลกใช้กันในปัจจุบัน เช่น BM-21 กราดของโซเวียต หรือ M270 ของสหรัฐอเมริกา หากจะพูดให้ง่ายก็คือถ้าไม่มี BM13 เราอาจจะไม่ได้เห็นระบบจรวดหลายลำกล้องในยุคใหม่ที่ทรงประสิทธิภาพขนาดนี้ เมื่อพูดถึง BM13 สิ่งที่ควรจำไม่ใช่แค่พลังการยิง แต่ยังรวมถึงผลทางจิตวิทยาที่มันสร้างขึ้น ศัตรูที่เคยเจอการโจมตีจาก Katyusha จะหวาดกลัวเพียงแค่ได้ยินเสียงเตรียมการยิง เสียงหวีดหวิวของจรวดที่พุ่งออกจากกลางเป็นสิ่งที่ฝังใจ และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่า ออร์แกนแห่งสตาลิน สำหรับโซเวียตเอง BM13 คือสัญลักษณ์ของความสร้างสรรค์และความเด็ดเดี่ยว แม้ว่าจะเริ่มจากไอเดียเล็กๆ แต่กลับกลายเป็นอาวุธที่ช่วยพลิกชะตาสงคราม และยังถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การทหารอย่างภาคภูมิใจ ทุกวันนี้ BM13 ไม่ได้ถูกใช้งานจริงในกองทัพแล้ว แต่ยังถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ทหารหลายแห่งทั่วโลก เป็นเครื่องเตือนใจว่าอาวุธชิ้นนี้เคยสร้างตำนานและบทบาทสำคัญเพียงใดในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ดังนั้นเมื่อเราพูดถึง BM13 Katyusha เราไม่ได้พูดถึงแค่ระบบยิงจรวด แต่เรากำลังพูดถึงประวัติศาสตร์ ความกล้าหาญและการพลิกชะตาของสงครามในศตวรรษที่ 20 และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ BM13 Katyusha ตำนานจรวดหลายลำกล้องแห่งโซเวียตที่โลกไม่มีวันลืมครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe ช่อง Armored Legends เพื่อไม่พลาดเรื่องราวทางทหารและอาวุธตำนานจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า